สวัสดีครับ เฮาร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ครับ พายุฝนเข้านะครับ จับตาระวังน้ำในครับ ก็ผ่านมาสองมื้อแล้ว ฝนก็สิน่าจะประมาณนี้ คงจะบ่ท่วม มื้อนี้บ่าวดอนนี่กับบ่าวจิมมี่ครับ พามาเบิ่งกันวิถีเกษตรพอเพียงครับ บ่าวจิมมี่นี่เลี้ยงปลาไว้สามบ่อครับ มีบ่ออยู่สามบ่อ สิพามาเบิ่งครับ ปลาดุกผ่านไป 1 เดือน ใหญ่ส่ำใด นี่ครับ กำลังเริ่มกินเลย ปลาดุกนี่จะเป็นบิ๊กอุยครับ อายุประมาณเดือนหนึ่ง โตส่ำหลอดไฟนี่แหละ ปล่อยอยู่นี่ก็ 400 ตัวได้ ขนาดบ่อนี่อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรคูณ 5 เมตร ตามจริงก็เลี้ยงได้เกือบเป็นพันนะครับ แต่ว่าผมย้านมันหนาแน่นหลายโพดนะครับ สำหรับบ่อปลา นี่นะฮะ ส่วนอีกบ่อหนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้ ฮกๆ เป็นครึมๆ นะครับ ข้างบนจะเป็นปลูกกระทกรกครับ นี่จะเป็นกระทกรก เห็นบ่ครับ อยู่เทิงบ่อปลาด้านบน แล้วก็เป็นฟักข้าวนะครับ ฟักข้าว นี่ครับ อีกบ่อหนึ่ง แนะนำบ่อนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นหมอชุมพรครับ เป็นปลาหมอชุมพร อายุเดือนกว่าครับ ประมาณ 3 นิ้วกว่า ขนาดบ่อก็ประมาณเดียวกันครับ เกือบ 2 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ หมอชุมพรนะครับ ส่วนนี้เลยครับ ไฮไลท์ <laughs> เอามาเลี้ยงใหม่ ให้ทายมันครับ บ่อหยัง สัตว์ทดลองใหม่ครับ หอยครับ นี่ เห็นมันใกล้ๆ หอยหยังนี่ หอยเชอรี่ นี่ครับ หอยเชอรี่ เห็นบ่ครับ บ่เป็นที่ต้องการของนาข้าวครับ แต่ว่าเป็นที่ต้องการของร้านตำปลา ลองเลี้ยงเบิ่งครับ แพร่เร็วๆ ครับนี่ นี่จากเอามาปล่อยอยู่ห้า หก เจ็ดโตครับ ตัวแม่มันใหญ่ๆ ตอนนี้ผ่านไปเดือนกว่า ปริมาณหอยนะฮะ ผมว่าบ่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 โตครับ แพร่ทุกมื้อครับ ไข่ เห็นบ่ครับ ไข่สีชมพูอยู่ ลองเลี้ยงเบิ่งครับ ก็กินได้อยู่หอยเชอรี่อะ ตัดตาตัดหยังมันออกเวลาต้ม โอเค ฮกแน่ครับ ข้างเทิงเป็นอันห่านฟักข้าว กะบังแดดให้ปลานำ กับกระทกรกปลูกร่วมกัน ก็บ่ได้ถิ่มนะครับ ฟักข้าวกับกระทกรก นี่ครับ เอาไปปั่นเป็นน้ำฟักข้าวกับน้ำกระทกรกขายตลาดได้ ยายเพิ่นเฮ็ดครับนี่ นี่ฮะ ฟักข้าวกับกระทกรก ถึงจะบ่ได้ขายกะบ่ได้ซื้อครับ โปรตีนที่สามารถหาได้ อยากเลี้ยงกบครับ แต่ย้านงู ก็เลยเลี้ยงเป็นปลาแทน เห็นบ่ครับ นี่แหละครับวิถีของบ่าวดอนนี่กับบ่าวจิมมี่ บ่าวดอนนี่ตอนนี้กะบ่ค่อยสำบายครับ เจ็บหลัง พากันปลูกครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กิน แบ่งปันคนอื่น นี่ใจเมืองครับ รอบข้างบ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นมีแต่ต้นไม้ล่ะครับ พืชผักสวนครัว นี่ครับ ฝนย้อยลงมาอีกแล้ว รักษาสุขภาพนะครับ นี่ลูกบ่อผม สามบ่อ ลงทุนเฮ็ดโดนแล้วครับ เกือบ 10 ปีได้ พังยาฮั่วแหน่กะยาปูนเอา กำลังกินเหยื่อเก่งครับ ปลาดุกหายไปเมื่อกี้ ตอนนั้นเฮ็ดเกือบหมื่นนะ 7,000 8,000 นี่แหละครับ สามบ่อ ตอนนี้น่าจะหมื่นกว่า 15,000 16,000 ตามราคาของนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งครับ นี่ เลี้ยง หรือว่ามีอ่างน้อยๆ เลี้ยงปลาดุกไว้จัก 100 พอได้กินกัน โอเคนะครับ บ่ได้ซื้อ ฝนรินมาแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็สิออกพรรษา อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพนะครับ แฟนคลับบ่าวดอนนี่ บ่าวจิมมี่ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้แหละครับ ผมเฮ็ดหลายอย่างครับ บ่แม่นแค่เลี้ยงสัตว์ ปลูกต้นไม้นะ มักเฮ็ด เฮ็ดอันใดมีความสุขเฮ็ดอันนั้นล่ะครับ เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ